สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันสิตศรีนาคศิรินะคะ วันนี้เป็นผู้แทนของสำนักงานกลต.จะมากล่าวถึงภาพรวมของกองทุนรวมให้ทุกท่านได้ฟังนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ว่าทำไมเราจึงควรลงทุนนะคะ กองทุนรวมคืออะไรนะคะ เราควรจะเลือกกองทุนกองไหนดี กลยุทธ์การลงทุนเป็นแบบไหนดี หรือว่าถ้าเราสนใจแล้วเราจะไปซื้อกองที่ไหนนะคะ วันนี้เนี่ยจะมีคำตอบมาให้ทุกท่านนะคะ ทำไมจึงควรลงทุน เพราะว่าค่าของเงินเนี่ยเปลี่ยนแปลงตามเวลานะคะ หรือว่า time value of money ตามอัตราเงินเฟ้อนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ลงทุนเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเงินที่มีอยู่ก็จะมีมูลค่าลดลงนะคะ ขณะที่ราคาสินค้าเนี่ยเพิ่มขึ้น พูดง่ายๆก็คือว่ากำลังซื้อของเราลดลง หรือว่าความมั่งคั่งของเราลดลงนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราลงทุนเนี่ยแล้วผลตอบแทนที่ได้รับเนี่ยสูงกว่าอัตราเงินเฟ้อนะคะ ก็จะทำให้เงินของเราเนี่ยงอกเงยนะคะ สูงกว่าราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้น ก็คือเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ เราก็จะรักษากำลังซื้อของเราไว้ได้ หรือแม้แต่มีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ กองทุนรวมคืออะไร กองทุนรวมก็คือการที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือว่าบลจ.เนี่ยนะคะ ระดมทุนจากประชาชนนะคะ แล้วก็นำเงินส่วนนี้ นะคะไปบริหารจัดการโดยผู้จัดการกองทุนซึ่งเป็นมืออาชีพนะคะ ในการบริหารจัดการเนี่ยเขาก็จะคัดเลือกนะคะ หลักทรัพย์ที่ เหมาะสมเป็นไปตามนโยบายที่เขาเนี่ยได้ประกาศไว้ตั้งแต่ต้นว่ากองทุนที่จัดตั้งเนี้ยมีนโยบายอย่างไรนะคะ ผลตอบแทนเนี่ยก็จะเป็นไปตามนโยบาย ถ้าลงทุนในนโยบายที่มีความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนก็จะสูงขึ้น เพราะว่าลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีโอกาสเติบโตได้สูงนะคะ ความเสี่ยงก็จะสูงตามไป ถ้าลงทุนใน กองทุนที่ เป็นประเภทตราสารหนี้หรือคล้ายเงินฝากนะคะ ก็จะมีความมั่นคงมากกว่า แต่ว่าผลตอบแทนก็อาจจะน้อยกว่าด้วยเช่นกันนะคะ นอกจากนี้เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยก็ยังให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีในการลงทุนผ่านกองทุนรวมอีกมากมายนะคะ ซึ่งจะกล่าวต่อไปในด้านหลัง การลงทุนผ่านกองทุนรวมเนี่ยจึงช่วยกระจายความเสี่ยงได้ เพราะว่าการลงทุนโดยลำพังเงินของเราเองเนี่ยถ้าเรามีเงินไม่มากเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สามารถซื้อหลักทรัพย์ได้มากมายแบบนั้น หรือการเข้าซื้อพันธบัตรหรือตราสารหนี้ก็อาจจะมีข้อจำกัด ขณะที่ลงทุนผ่านกองทุนรวมเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถที่จะกระจายความเสี่ยงผู้จัดการกองทุน สามารถคัดสรรหลักทรัพย์ได้หลากหลายนะคะ อยู่ในแต่ละกองทุน ก็จึงช่วยให้ผู้ลงทุนเนี่ยกระจายความเสี่ยงได้มากขึ้นนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือว่า กรณีที่เราเพิ่งเริ่มต้นลงทุนเนี่ยเราอาจจะยังไม่ค่อยมีความเชี่ยวชาญนัก การเริ่มต้นลงทุนผ่านกองทุนรวมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เหมาะสมนะคะสำหรับมือใหม่ในการที่มี ผู้เชี่ยวชาญนะคะหรือ professional เนี่ยมาช่วยในการคัดสรรหลักทรัพย์นะคะรวมถึง Market Timing เข้าซื้อขายนะคะเราก็อาจจะเริ่มต้นจากการติดตามการลงทุนผ่านกองทุนรวมของเราไว้นะคะ นี้กลยุทธ์แบบไหนเนี่ยที่จะเหมาะกับเรา หลักๆแล้วเนี่ยก็มี2อย่างนะคะแบบแรกก็คือ Market Timing ก็คืออันนี้เนี่ยเราเนี่ยคาดการเอาว่า เดือนไหนหรือช่วงเวลาไหนเนี่ยเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่จะเข้าซื้อกองทุนนะคะซึ่งถ้าอย่างรูปทางซ้ายเนี่ยถ้าเราโชคดีเราเข้าซื้อแล้วเราเก็งถูกเข้าไปเมื่อมกราหรือกุมภา เราก็คงจะได้ซื้อในต้นทุนที่ถูกนะคะเมื่อราคาของกองทุนขึ้นเราก็คงจะได้กำไรที่สูงขึ้น แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นไปค่อนข้างจะยากในทฤษฎีทางการเงินเนี่ยก็มักจะบอกว่าในที่สุดแล้วก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันที่ Fund Manager เนี่ยจะบีตลาดอันนี้ก็เป็นหลักการที่ใช้กับผู้ลงทุนเช่นกันนะคะวิธีที่ดีกว่าก็คือทางขวามือนะคะก็เป็นการลงทุนแบบเฉลี่ยต้นทุนหรือว่า dollar cost average นะคะวิธีการแบบนี้เนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นเรากำหนดไปเลยว่าแต่ละเดือนนะคะเราจะให้เงินเดือนของเราเนี่ยหักเพื่อลงทุนผ่านกองทุนรวมเนี่ยเดือนละสมมุติว่าเดือนละ 10,000 บาทนะคะทุกสิ้นเดือนเนี่ยก็จะตัดไปเรื่อยๆ 10,000 บาท 10,000 บาทวิธีการแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีวินัยทางการเงินนะคะบางครั้งก็อาจจะทำงานยุ่งจนที่เก็ง Market Timing ไว้ก็ไม่ได้เป็นดำเนินการหรือว่าเกิดเหตุการณ์ที่ พลิกผันซึ่งเป็นไปตามภาวะตลาดที่เราเคยเก็งไว้มันก็อาจจะไม่ใช่ฉะนั้นการเป็น Dollar Cost Average ก็คือการเฉลี่ยต้นทุนนั่นเองนะคะวิธีนี้เนี่ย นอกจากทำให้เราเนี่ยได้เฉลี่ยต้นทุนนะคะแล้วเนี่ยก็ลดภาระของเราด้วยสร้างวินัยทางการเงินให้กับเราด้วยอีกต่างหากนะคะ รูปนี้เนี่ยแบ่งเป็นทางซ้ายและทางขวานะคะทางซ้ายเนี่ยบอกว่าเป็นสมาชิกที่ยังไม่เกษียณอายุก็คือเรากำลังพูดถึงกองที่ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีรูปทางขวาเนี่ยซึ่งในรูปนี้เนี่ยอาจจะแลดูเหมือนผู้สูงวัยแต่จริงๆแล้วเนี่ยในการกล่าวถึงเนี่ยจะรวมถึงกองที่เหมาะสมกับผู้เกษียณแล้วหรือผู้ที่ไม่ต้องการสิทธิประโยชน์ทางภาษีแล้วยกตัวอย่างเช่นได้ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีทางด้านซ้ายเกิน 500,000 บาทไปแล้วนะคะและต้องการจะลงทุนส่วนเพิ่มก็มีกองทุนให้เลือกอีกขอเริ่มต้นจากทางซ้ายนะคะก็คือกองที่ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษี ซึ่งรัฐบาลเราเนี่ยให้อยู่ 500,000 บาทในกองทุกประเภท ก็จะมีหลักๆแล้วเนี่ยประมาณ 4 แบบ อันที่ 1 เลยคือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เงื่อนไขก็คือว่าจะให้ลงทุนเนี่ยไม่เกิน 15% ของเงินเดือน ทั้งในส่วนที่เป็นเงินสะสมของตัวลูกจ้าง เงินสมทบของตัวนายจ้าง ส่วน RMF ก็จะไม่เกิน 30% ทั้ง 2 กองนี้เนี่ย PVD และ RMF เนี่ยมีความคล้ายกันในเงื่อนไขที่ว่าคุณจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ไม่ถูกหักเลยเนี่ยต่อเมื่อคุณเนี่ย ถอนนะคะไถ่ถอนหรือเลิกจากความเป็นสมาชิกของกองทุนเนี่ย เมื่ออายุ 55 ปี และถือครองกองนี้มาแล้วมากกว่า 5 ปี ความที่แตกต่างอีกนิดนึงของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็คือว่าคุณได้เงินสมทบของนายจ้างด้วย แต่ว่าก็มาพร้อมข้อจำกัด เพราะว่าเวลาที่คุณจะเลือกกองทุนเนี่ยก็จะอยู่ที่ว่าคณะกรรมการกองทุนเนี่ยได้เลือกกองอะไรไว้สำหรับการลงทุนผ่านกองทุนสำรองเลี้ยงชีพในแต่ละนายจ้างนะคะ ขณะที่ถ้าเป็น RMF เนี่ยคุณก็จะมีตัวเลือกที่หลากหลาย และคุณก็จะมี ทางเลือกที่มากกว่านะคะ ถัดไปเนี่ยคือกองทุน SSF นะคะ กองทุนอันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องถือครองถึง 55 นะคะ เพียงแค่ให้ถือให้ถึง 10 ปีนะคะ แต่ว่าให้ลงทุนไม่เกิน 30% สูงสุดไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ อีกประเภทหนึ่งคือประกันแบบบำนาญนะคะ ก็คือให้ซื้อได้ไม่เกิน 15% อย่างไรก็ตามเนี่ยในทุกประเภทคือ 4 ประเภทที่ดิฉันกล่าวถึงเนี่ยวงเงินทั้งหมดเนี่ยจะต้องไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ ในการที่จะไปใช้ลดหย่อนได้ คุณอาจจะลงมากกว่านั้นก็ได้ แต่ว่าคุณจะได้ลดหย่อนเพียงแค่ 500,000 บาท แต่คุณจะต้องผูกด้วยเงื่อนไขต่างๆทางภาษีนะคะ อย่างที่กล่าวแล้ว ขณะที่ทางขวาเนี่ยเป็นกองที่ถ้าเราไม่ต้องคำนึงเรื่องภาษีแล้วล่ะ เช่นเราเกษียณแล้ว หรือว่าเราใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยเต็มแล้วนะคะ ก็จะมีกองทุนรวมเนี่ยให้เลือกมากมายนะคะ มีช้อยมากกว่าทางด้านซ้ายมือนะคะ มีหลายประเภท มีหลายนโยบาย ทั้งกองปันผล ไม่ปันผล กองหุ้น กองตราสารหนี้ ลงทุนในประเทศและต่างประเทศนะคะ มีบลจ.ให้เลือกมากกว่า 20 แห่งนะคะ ซึ่งทางสำนักงานเนี่ยได้มีการจัดทำรายชื่อนะคะของกองทุนที่อยู่ในระบบ SEC Fund Check นะคะ หรือว่า fundcheck.sec.or.th นะคะ คุณจะสามารถเข้าไปหาข้อมูลนะคะของกองทุนรวม รวมถึงเปรียบเทียบได้ทั้งคะข้อมูลของกองทุนทั้งหมดในอุตสาหกรรม ซึ่งต่อไปเนี่ยเราก็จะขยายไปถึงกองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยนะคะ ถัดไปเลยเนี่ยก็คือกองทุนส่วนบุคคล ความแตกต่างก็คือว่ากองทุนรวมเนี่ยเป็นการขายในลักษณะผู้ลงทุนในกลุ่มใหญ่นะคะ กองทุนส่วนบุคคลเนี่ยเป็นลักษณะที่ตัวเราอาจจะเป็นคนเดียวไปขอให้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยที่ได้ไลเซนส์กองทุนส่วนบุคคลเนี่ยบริหารจัดการให้ ข้อดีถ้าเทียบกับกองทุนรวมก็คือว่าจะ personalize กว่า tailor made ให้กับเราได้มากกว่า อาจจะมีข้อจำกัดคือว่าอาจจะต้องมีวงเงินขั้นต่ำนะคะ แล้วก็อาจจะต้องเปรียบเทียบด้วยว่าค่าธรรมเนียมถ้าเทียบกับกองทุนรวมแล้วแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ลองดูประเภทของกองทุนรวมนะคะ มีหลากหลายมากนะคะ ก็คือมีกองทุนตราสารหนี้หรือกองทุนตลาดเงิน อันนี้เนี่ยใกล้เงินฝากเลย มีความปลอดภัยนะคะ มีความมั่นคงมากที่สุด มีอยู่แล้ว 30 กองทุน กองทุนรวมตราสารหนี้ทั่วไปมีถึง 215 กองทุนเลยนะคะ กองตราสารหนี้ชนิด term fund หรือคล้ายๆเงินฝากประจำนะคะ มี 238 กองทุน กองทุนตราสารทุนมีถึง 960 กองทุน กองทุนผสมก็คือมีสัดส่วนทั้งตราสารหนี้และตราสารทุน มีถึง 342 กองทุน กองทุนทรัพย์สินทางเลือกเราก็มีนะคะ คือ alternative investment นะคะ เพื่อให้ผู้ลงทุนเนี่ยได้กระจายความเสี่ยงจัด portfolio เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้ลงทุนนะคะ อันนี้มีถึง 117 กองทุนนะคะ กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานนะคะ มีถึง 9 กองทุน อสังหาริมทรัพย์ก็มีถึง 32 นะคะ Trust เพื่อการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ก็มีถึง 28 กองทุน ดิฉันเชื่อว่าด้วยจำนวนกองนะคะ นโยบายที่หลากหลาย น่าจะช่วยให้ผู้ลงทุนไทยเนี่ยสามารถลงทุนเนี่ยได้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมตามเป้าหมายของตนนะคะ ซึ่งกองทุนที่ประเภทกองทุนที่เสนอในหน้านี้เนี่ยยังมีทั้งลงทุนในประเทศและต่างประเทศที่หลากหลายอีกด้วยนะคะ นี้ถ้ามีความสนใจในการลงทุนผ่านกองทุนรวมนะคะ ซึ่งสำนักงานเนี่ยสนับสนุนให้ผู้ลงทุนนะคะที่ไม่ค่อยมีเวลา หรือว่าผู้ลงทุนที่เริ่มต้นลงทุนเนี่ยลองเริ่มต้นลงทุนผ่านกองทุนรวมก่อนนะคะ ก็จะช่วย ให้เราเนี่ยได้บริหารจัดการโดยมีมืออาชีพมาช่วยเรานะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีผู้จัดการกองกว่า 20 รายนะคะหน้านี้ก็เป็น ตัวอย่างของรายชื่อบริษัทหลักทรัพย์จัดการที่บริหาร กองทุนนะคะ แล้วก็จำหน่ายกองทุนที่อยู่ในการบริหารของตนนะคะ คือรายชื่อนี้เนี่ยเป็นบริษัทจัดการที่ออกกองทุนขึ้นมาแล้วก็จำหน่ายด้วยนะคะ แต่ถ้าเราสนใจจะไปหาคนขายที่เขาขายของหลายๆบลจ.นะคะ อันนี้ก็เป็นของบริษัทที่ขายกองทุนในหลายบลจ.นะคะ ซึ่งก่อนที่จะทำธุรกรรมกับ ผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นบริษัทจัดการหรือว่าผู้ขายนะคะ อยากให้ลองเช็คดูก่อนว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานหรือเปล่าผ่าน SEC Check First Application นะคะ ก็สำนักงานเนี่ยยังได้เตรียมการให้ความรู้นะคะ แล้วก็ข้อมูลที่เกี่ยวกับกองทุนรวมอีกหลายซีรีส์นะคะ ในครั้งถัดไปเนี่ยจะลงไปในรายละเอียดว่าเราจะเลือกนโยบายการลงทุนหรืออย่างไรดีให้เหมาะหรือว่าพูดง่ายๆก็คือการจัด portfolio ให้เหมาะสมกับผู้ลงทุนค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ